ชี้ทางนี้นะฮะก็ไปเข้าทางนู้น
ใช่ครับ ขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะฮะ
ยังไงครับเนี่ย
ยังมาขอ
แอด คันนี้คันสุดท้ายแล้ววันนี้เพื่อนๆรีวิว แอด
โอ้โหนั่งคนเดียวก็ล้นละยังมาขอให้ซ้อนท้าย
แอดมินแล้วนะฮะ อ่ะคันนี้คันสุดท้ายแล้ววันนี้เพื่อนๆรีวิวให้หมดโอ้โหเกือบสิบคันเนาะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้องนิวด้วยสายที่ตั้งไหนฮะ
อยู่ถนนเลียบทางด่วนเรียนสวนกุหลาบพี่อยู่สองลงไปที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไปไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้
วันนี้นะฮะเรามีเป็น Mazda สาม Sport Zoom Zoom ปี สองพันสิบ นะฮะ ออโต้สวยๆเป็นเครื่องดอสตัวใหม่แล้วนะ สวยมากๆครับ ไมเนอร์เชน นะฮะสีดำเงางาม ทั้งคันเลยเพื่อนๆ สวยมาก นะครับ เงาแวบๆ สวยจริงๆนะฮะ โหที่ความบันเทิงมันฝังใจนะครับใครเปิดเพลงครับเนี่ยโอ้โหมันกันเหลือเกิน นี่ทำอะไรฮะเห็นบอกมีปิ้งไข่กันอยู่ ปิ้งไข่กันอยู่ เห็นบอกว่าจัดโซนใหม่อยู่ อ๋อให้ลูกค้า มา ตรงนี้ให้ลูกค้ามานั่งรอรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นี่ว่าไงนะ เอาลืมปะโถ หมูติดพันอีกแล้ว วันหนึ่งรีวิวคันหนึ่งโม้สองนาทีโม้ชั่วโมงหนึ่งฮะไม่เสร็จสักทีอ่ะเพื่อนๆมาดูต่อฮะ Mazda สาม Sport Zoom Zoom บอกเลยว่าไม่ถึงแสน เพื่อนๆผมบอกเลยนะ ราคาตกใจแน่นอนปีใหม่เอาไปใช้นะครับ Mazda สาม Sport Zoom Zoom ปี สองพันสิบ นะครับเป็นเครื่องดอสแล้วนะครับที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้เป็น ไมเนอร์เชน รถเดิมสีเดิมเล่มเดิมนะครับคันนี้บอกเลยว่ามือเดียวป้ายแดงด้วยในเล่มทะเบียนนะครับเจ้าของลำดับที่หนึ่งเลยนะ ตัวนี้นะครับปุ่มสตาร์ทเนี่ยเป็นแบบการ์ดแล้วนะครับหูกระจกมีไฟด้วยนะครับ นี่ฮะภายในสวยนะเพื่อนๆแผงประตูนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเบาะหนังเนี่ยนะฮะ เรื่องอะไรครับเนี่ยใบไม้อย่างเนี้ย เบาะหนังสะอาดสะอาดนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็นแบบบิดสตาร์ทแล้วนะฮะคล้ายๆ push start ดีๆนั่นเองนะครับก็คือชิปอยู่นี่นะครับนี่ อย่างเจ๋งเพื่อนๆนะฮะนี่ฮะ เนี่ยครับผม สวยงามนะครับ เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยเป็นตัวท็อปนะฮะพวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับเรือมาประมาณแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับคอนโซลสวยนะครับ ไปดูสักนิดหนึ่งนะครับไปฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างสวยสะอาดนะครับ ซอกมุมเดิมนะครับคอนโซลคอนโซลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอ บี เอส Airbag คู่ ฟอนต์กลางสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะเห็นบอกเป็น Shiftronic ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่ทำเป็นแบบเป็น shift ได้นะครับน้องนิวผลักไปด้านนี้นะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดาอ้าวทำไมพูดคนเดียวอ่ะ
อ้าวเหรอพี่
ฝั่งนี้เป็นเกียร์แบบ
ขั้นบันไดครับพี่แล้วก็เป็น
แล้วก็
paddle shift ด้วย
เป็น shift ด้วยสามารถผลักออกไปด้านนี้แล้วก็กดเป็นแบบ
ใช่ครับผม
manual ได้นะครับก็จะขึ้นที่จอเรือนไมล์ถูกต้องไหม
แล้วก็ตัวนี้เป็น multifunction แล้ว
โอเคนะครับช่องเก็บของก็เรียบร้อยนะครับ เบาะหนังสวยสะอาดเพื่อนๆนะครับไม่มีขาดนะ โหนี่รีวิวพอเสียงมาปุ๊บเนี่ยนะวันนี้รีวิวเป็นสิบคันนะฮะ คิดถึง เอฟ ซี มากๆนะครับอยากจะรีวิวรถให้ดูกันมากๆเลยนี่ครับแล้วก็พนักแขนนะครับเบาะหนังก็สวยสะอาด
ตัวนี้หกสิบสี่สิบนะพี่
เอาที่พับได้ด้วย
สามารถพับหกสิบสี่สิบได้
อ๋ออันนี้สี่สิบอ๋อฝั่งนี้ก็คือกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ผลักลงมา
ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้ข้างล่างเหมือนเป็น U-box นะสามารถที่จะ
หยิบของได้
เอื้อมมือไปหยิบของโดยที่ไม่ต้องเปิด ฝาท้ายเลย นะฮะก็ถือว่าโอเคนะนี่คุณรีบใช่ไหมฮะ
ครับรอเปิดอยู่ในเห็นไหมเนี่ย
จะไปเล่นสนุกใช่ไหม
ใช่ครับ
มือวางอันดับหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ภาษีหกเก้าด้วยใช้ยาวๆมา นี่ไงขี้แกล้งแล้วอะ รอเปิดฝากระโปรงก็บีบแตรใส่
ดีนะเป็นคนหายใจ
เป็นคนใจหายฮะ ห้องเครื่องสวยสะอาดคันหน้าเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะครับแล้วก็มะนงมะน้ำนะครับมี summer coolant ให้ด้วยนะครับเป็นเครื่องดอสแล้วอย่างที่บอกนะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วคันนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับฝากระโปรงเดิมมา คันสุดท้ายแล้ววันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาว่าเดี๋ยวขับเสร็จแล้วกลับเข้ามาจอดเลยกัน จบ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆนะครับกับ Mazda สามนะฮะ
มากกว่า Mazda สามคือความพิเศษอย่างหนึ่งครับ คันนี้บอกไปยังว่ามีดิสเบรกสี่ล้อ
ครับ
บอกไปยังครับ
อย่างอย่างนะเป็นที่เบรกสี่ล้อด้วยนะเพื่อนๆนะ
ขอบคุณครับ ไปละ
ขอบคุณครับ
ทำไมต้องดุกันด้วย
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วนี่ครับ Mazda สามนะครับ Sport Zoom Zoom เลยเพื่อนๆนะ ในยุคนึงนี่บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้อย่างมากๆเลยนะฮะคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมด้วยนะครับแล้วในเล่มทะเบียนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ นะพี่คนขายรู้จักกันนะพี่ผู้หญิงเอามาขายกับเรานะครับ สวยจริงๆฮะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะครับ Mazda สาม Sport Zoom Zoom นะฮะ ชี้ทางนี้นะฮะก็ไปเข้าทางนู้น
ใช่ครับ ขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะครับ
ยังไงครับเนี่ย
วันนี้เราสองคนก็ต้องไปไวกว่ามานิดนึงนะครับ
คืออะไรฮะ
เพราะว่าลาไปก่อน